โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox map Cook Burger นะครับ ก็ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox cast เกม Roblox กันครับเย้ฮาว โอเคครับ เราเริ่มกันเลย Cook Burger เราจะมาทำร้านเบอร์เกอร์กันนะครับ EP แรกนะ EP แรก ฮะ คือ EP 2ฮะ เราจะกลายเป็นไปเป็นหนูกันนะ คือเกมนี้มันจะมีหนูนะฮะ เอาแล้วทำไงต่ออ่ะ เอา โอ้เริ่มมาแล้วนะฮะ เฮ้ย เอาจริงดิ ร้านเปลี่ยนได้โคตรเยอะโอเคเรารู้ลูกค้ากันนะฮะ ว่าเขาต้องการอะไรกันบ้าง ผมหาลูกค้าที่ต้องการเฟรนช์ฟรายอ่ะมันทำง่ายดี เบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดของฉัน เออนี่ไงคนนี้ต้องการเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเจอแล้วเฟรนช์ฟราย ใครเอาแมวเข้ามาเนี่ย เฟรนช์ฟราย ชึบชึบชึบ โอเคนะฮะเดี๋ยวรอมันได้ที่กันก่อนนะครับผม รอไปสักพักหนึ่ง โอเคได้ที่แล้วนะฮะ มามามา อันนี้จานใครไม่รู้เอาไป เฮ้ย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 อย่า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  เมนูใครมันของใครของมันเว้ย ทำกระตังกันหน่อยพวกนายอ่ะ ทำกระตังกันหน่อย มาแล้วครับเฟรนช์ฟรายที่คุณสั่ง งำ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 รสชาติ มันเป็นสิ่งที่ฉันสำหรับแบบ นั่นแหละ เฮ้ยเราได้ตังมา ห้องครัวใช่ใช่ใช่ ห้องครัว ได้ตังมา9 บาทหรือ6 บาท มาริโอ มีนามคน ทำไมผมชื่อ มีนาคม อะไรวะ เค What? โอเคมีคนสั่งของ เอาไว้เหรอ อันนี้ไง ฟักเกอร์แล้วมึงมาแกะอะไรตรงนี้ ว้า โอเคโหต้องทำความสะอาดนะเนี่ย พวกนาย พอเก็บอันนี้นะฮะเพราะเราจะได้ตังค์มา1 บาทนะฮะ ก็ทำความสะอาดที่ดี มีไม้กวาดบ้างไหม อันนี้ เฟรนช์ฟรายหมด เวรกรรม ออเดอร์มา สั่งเฟรนช์ฟราย กิกกี้เอาอสอส เออ มา Come on, come on, come on, come on, baby ทำให้คุกกี้ได้เกิน ในการวาด Among Us ภายในพริบตา A burgers มามามา ไปไปไปเพื่อนเพื่อน แกะข้างในนะ อย่าแกะข้างนอก เข้าใจไหม เข้าใจไหมเพื่อน What? โอเค แกะข้างในมันก็เละอยู่ดี ลาก เปิดประตูหน่อย เรียบเธอ What? เอาไอ้ลังกระดาษนี้มาทิ้งดิ เฮ้ย เออ ทิ้งทิ้งทิ้ง แล้วให้ฉันทำงาน เออ ฉันทำงานอยู่คนเดียวพวกนั้นไม่ช่วยเลยอะ น่าผิดหวัง แต่ความจริงฉันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากทำเฟรนช์ฟราย ทำเบอร์เกอร์ไม่เป็น เออ โอเค ไหนลูกค้าสั่งอะไรบ้าง นี่มันเบอร์เกอร์ควยอะไรวะเนี่ย เบอร์เกอร์ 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 อันนี้เพื่อนทำอยู่ใช่ไหม อันนี้ โอ้ โอเค เพื่อนทำอยู่ อันนี้ perfect cooking มาเพื่อนเพื่อนใส่เลยใส่เลย โอเค โอเค ช่วยนะเพื่อน คนอันคนต่างกัน มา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  ช่วยกันช่วยกัน อันนั้นเพื่อใส่แล้ว สเต็กก็ มามามา มีสเต็กไหม ข้างนอกป่ะ ข้างนอกไม่มีสเต็กแฮะ ต้องสั่งต้องสั่ง เอาสเต็กมา สเต็ก ออเดอร์มา let's go มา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  ชีสชีส ชีสกับเนื้อหมู สเต็กเฉยเลย ถ้าเป็นเนื้อหมูกับชีส มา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  ตีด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  บริการสเต็กกับเอ้ย บริการหมูกับชีสมาส่งแล้วครับ โอเค สวย let's go เฮ้ยเปิดแบบกลางอากาศเนอะแบทริก โอเคเพื่อนขอบคุณ <laughs> Let's go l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 et's go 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 โอเคร้อยสุก ไม่ใช่เพื่อน มันยังไม่สุก เราต้องเอาจานมาก่อน นี่มีจานฟรีอยู่อันนึง ตั้งเป็นแนว นี่ ก็เอาวาง โอ้ย ด้านถูกด้าน เออ โอ้ย อือ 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 เออ เอาเฮ้ย come on ได้แล้วได้แล้ว มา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  อันนี้ได้ที่ยัง oven cookie อันนี้มันไม่ดี perfect โอเค เฮ้ยชีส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 เวน เออชีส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 เอาชีสมา เพื่อนชีส เอาชีสมา ชีสชีส ไม่ต้องทำโอเคโอเคโอเค เออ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 พัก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 เอาผักเอาผักมาเอาผักเอาผัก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  โธ่ใครมันเอา นั่นไงเพื่อนทำอยู่เอามาเอาผักมา Come on little friend มันจะหมดเวลาอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนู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 เวนไอ้หนูไอ้ไอ้ไอ้ come on come on มาดิ เอาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้หนูบ้าไอ้หนูบ้าเออเออเออจับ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  จับมันเออ จับมันแยก ปล่อยไอ้หนูเวน Please drop me เฟรนช์ฟราย แล้วก็ทำหน้าที่อาหารเอ้ย โอ้แม่ง2 บาท ไม่เป็นไรจ้ะฉันก็มีกระตังอยู่แล้วฟรีฟรี ของฟรีมาเลย เออฉันมีกระตังอยู่15 บาท มึงทำได้ไงวะ318 บาทโอ้ มึงทำได้ไงเนี้ย เอ้ยมีแบงค์ด้วยเหรอ เปิดเปล่าอะอยากรู้อะ ทำได้จริงเปล่า close ตอนดึกเปล่าตอนเนี้ยมันตอนดึกเปล่า ฮัลโหลเหมียว นะเข้าไม่ได้เอ้ยเราจับแมวดีไหม อย่าบอกนะว่าฉันสามารถทำแกมากินได้ เอออ่ะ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 ฉันจะเป็นมนุษย์เขมือบแมว เดี๋ยว ถามมา10 วิเลยเหรอ อีกหน่อยอีกหน่อย คือหลังจากที่ผมใส่เอาแมวใส่กรงเนี่ย ปล่อยแมวออกมา เอาหนีเอา ไอ้ ไอแมวบ้าหยุดได้แล้วแกเจอนี่ คาถาอัญเชิญ ดับไฟ เจ้าแมวแกตาย อ่ะ Wait a minute มึงเอามนุษย์มาทอด Fucker นี่ไงซอส ปิบปิบปิบ มันเทไงอ่ะ ดอกปีปี้อ่ะ โอสโอสโอส เฮ้ย เออ ดึงปลั๊กสายไฟออกใช่ปะเฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือโดโด้เหรอ เอาส์ เอาส์ เอาส์เหรอ โอเค เดี๋ยวผมไปที่ร้านค้าก่อน อยากรู้ที่ร้านค้ามีอะไรขายบ้าง มีเอาส์ เอาส์ขายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอเพ่นเหรอ เออ เฮ้ย เข้าได้ หมดตะยุย ฮะ อะไรนะ มึงพูดว่าหมดตะยุยเหรอ What? โอเค เดี๋ยวเราไปที่แบงก์กันดูนะฮะ ไปดูที่แบงก์กัน Let's go Close มันเป็นอัปเดตใช่ไหม แล้วร้านนี้ล่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ก็ยังเป็นคนขายคนเดิมก็ยอส เฮ้ย Mystery Point เฮ้ย Strange Point เฮ้ย เราซื้อได้ใช่ไหม For cent เรามีตังค์อยู่ โอสโอสใช่ไหม 15 บาทพอดี ฉะนั้นเราก็สามารถ เอ้ย เดี๋ยว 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 กูลืม เรายังมีตังค์ไม่พอ ไปกดตังค์ก่อน แบงค์ แบงค์ เอาแบงค์มา ห้ามมีใครแย่ง อ้าว แล้วกูกดตังค์ทำไมวะ แม่งกูเสียตังค์แล้วเนี่ย ช่างเอาโอจริงๆ 15 บาทก็เท่ากับทำความสะอาดห้องครัว ใช่ใช่ใช่ ห้ามมีใครมาแย่งตังกระเจียวของข้า อย่าเลย Please don't do that on my ยากยี่ เฮ้ย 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 ไอหมอนี่ มึงเอาตังกูมานี่เลย Don't do that ไม่ บักห่านี่ Stop Stop That's my money That's my money โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันนะครับผม <laughs> นี่คือตังค์ของข้า โอเคนะครับ เจอกันแล้ว